โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็พี่จะมารีวิวว่าไอเทมชิ้นไหนหรือว่าผ้าคลุมชิ้นไหนที่แบบว่าสวมใส่แล้ว skill ดาบเราจะแรงขึ้นนะ ว่าจะเป็นอันไหนนะทุกคน ที่พี่มีอยู่นะ พี่ขาดอะไร พี่ขาดแค่ผ้าคลุมหนวดดำนะ ประมาณนั้นมั้งนะ โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลย ขั้นแรกพี่ก็จะมาเลือกผ้าคลุมสีชมพูนะทุกคน อันแรกเลยนะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็อย่าลืมฝากชมกันเลย ขั้นแรกพี่ก็จะไม่ใส่นะทุกคน จะไม่ใส่นี่ ประมาณ 3,304 นะทุกคน ยังไม่ใส่ไอเทมชิ้นไหนนะทุกคน 3,304 นะทุกคน เดี๋ยวพี่ก็จะมาลองใช้ดูนะ เดี๋ยวจะมาลองดูนะทุกคน กดใช้ไอเทมอันแรกนะ นี่เสื้อสีชมพูนะทุกคน เดี๋ยวมาลองกันว่า damage จะเท่าไหร่ปึ๊บ ก็ยังเหมือนเดิมนะทุกคน ยังเหมือนเดิมนะ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรของ damage นะทุกคน เดี๋ยวจะมาลองหมวกนี้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรว่าแรงขึ้นไหม เดี๋ยวมาดูกันว่า damage ดาบจะแรงขึ้นไหมทุกคนปึ๊บ อุ้ยทุกคนแรงขึ้นนะ 3,700 3,717 นะทุกคน แรงอยู่นะ 3,700 นะทุกคน จาก 3,304 ขึ้นมา 3,717 นะทุกคน เดี๋ยวมาลองหมวกอันนี้สีเขียวนี่ว่าจะเพิ่ม damage ไหม เดี๋ยวมาลองดูกันนะปึ๊บ 3,000 ไม่เพิ่มทุกคน ไม่เพิ่มนะ ไอเทมชิ้นนี้ไม่เพิ่มนะ เดี๋ยวจะไปลองไอเทมชิ้นต่อไปนะทุกคน ก็จะเป็นหมวกนี่ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเพิ่ม damage ไหม ถ้ากระตุกอะไรต้องขอโทษขออภัยทุกคนนะปึ๊บ ก็ยังไม่บวกนะทุกคน ยังไม่บวกนะ มันก็ไม่ได้เพิ่ม damage ของดาบนะทุกคน เดี๋ยวมาลองไอเทมชิ้นต่อไปกันเลยนะทุกคน นี่ ก็ให้ทุกคนบอกว่าชอบสิ่งไหนมากสุดนะนี่ ก็ไม่เพิ่มนะทุกคน ยังไม่เพิ่มนะ 3,000 ปกตินะทุกคน เหมือนไม่ได้เพิ่ม เหมือนไม่ได้สวมใส่นะ ปกติก็จะ 3,304 นะทุกคน ของชิ้นนี้บ้าง เดี๋ยวจะลอง อุ้ยอะไรนะ อุ้ยทุกคนมีโปรด้วย เจอโปร อย่างนี้ก็ยากดิทุกคน 1,600 นะ เลเวลโปร ได้ เดี๋ยวพี่จะกำจัดโปรทุกคน เน็ต ping ด้วย เซิร์ฟ ping เหมือนมีโปรมันจะ ping นะทุกคน เซิร์ฟก็จะ ping หน่อยครับโบโปรได้เล่น นี่ไงเซิร์ฟโปรด้วยทุกคน ไม่รู้ว่าจะเล่นโปรไปเพื่ออะไรนะทุกคน เดี๋ยวมารีวิวของชิ้นต่อไปกันเลยนะทุกคน ว่าจะเพิ่มดาบอะไรไหม นี่อันนี้พี่ก็น่าจะรีวิวนะ นี่รีวิวไปแล้ว น่าใช่มั้งยังหรือยัง เดี๋ยวจะมาลองกันนะ 3,000 ก็ปกติ เหมือนไม่ได้ใส่อะไรนะทุกคน เดี๋ยวจะมาลองของชิ้นต่อไปหมวกซานต้านะทุกคน หมวกจากคริสต์มาสนะ มาดูกันนะ ปึ๊บอุ้ย 3,700 แรงเท่าหมวกสีทองเมื่อกี้เลยนะทุกคน หมวกซานต้า 3,700 แรงอยู่นะ นี่ เดี๋ยวมาลองอันต่อไปเลย ก็หมวกซานต้าก็มันมาอีกแล้วโปรทุกคน หมวกซานต้าก็น่าจะได้จากการ ทำอีเวนต์ ในคริสต์มาสนะทุกคน อันนี้ก็คริสต์มาสก็ฤดูหนาวก็มาถึงแล้วนะ น่าจะอัปเดตเร็วๆนี้นะ Roblox เราทุกคน มันมีโปรทุกคน เดี๋ยวมาลอง หมวกนักบินกันบ้างว่าจะเพิ่มดาบ ความแรงของดาบหรือไม่นะ เดี๋ยวมาลองกัน ปึ๊บ มันก็ไม่เพิ่มนะทุกคน มันมีโปรด้วยทุกคน มีโปร เดี๋ยวมาลองไอเทมชิ้นต่อไปเลยนะว่าจะเพิ่มอะไร มอนพี่หายไปหมดเลย มันมีโปรอ่ะทุกคน เดี๋ยวจะมาลองว่าความแรงเท่าไหร่ก็ 3,500 ทุกคนหมวกสีเขียวเนี่ยอุ้ยแรงอยู่นะ จาก 3,300 นะทุกคนขึ้นไป 3,500 นะทุกคน เดี๋ยวลองไอเทมชิ้นนี้นะว่าจะมี damage หรือไม่ปึ๊บ 3,300 ไม่มีนะทุกคน เดี๋ยวมาลองชิ้นต่อไปเลย นี่ เรื่อยๆยาวๆทุกคน 3,300 ไม่มีนะ ยาวๆไปเลยทุกคนว่าไอเทมชิ้นไหนก็น่าจะเพิ่ม damage ของดาบ ผ้าคลุมนี่ เดี๋ยวมาลองมันไม่โปรอีกแล้วทุกคน โปรยังไม่เลิกอีก เดี๋ยวพี่ก็นับย้ายเซิร์ฟมาทุกคน เดี๋ยวพี่ก็จะย้ายเซิร์ฟมานะ มาพี่ก็ย้ายเซิร์ฟมาแล้วทุกคนเนาะจะเป็นสีแดงใช่ไหมน่าจะเป็นสีแดงนะทุกคน เดี๋ยวมาลองดูกัน ถ้ากระตุกอะไรต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ มาลองปึ๊บ 3,600 อุ้ยแรงอยู่นะ 3,600 จาก 3,300 เดี๋ยวสีเขียวบ้าง อุ้ย 3,600 เหมือนกันนะ สีดำล่ะ เดี๋ยวมาลองสีดำ 3,600 เหมือนกันนะทุกคน สีดำเหมือนกันเป๊ะ เดี๋ยวมาลองชิ้นต่อไปหมวก เดี๋ยวมาลองหมวกกันทุกคน เดี๋ยวมาลองปึ๊บ 3,600 อุ้ยได้อยู่นะ ขึ้นมา 300 ทุกคน เดี๋ยวมาลองชิ้นต่อไปเลย หน้ากาก เดี๋ยวมาลองหน้ากากบ้าง เดี๋ยวมาลองหน้ากากทุกคน 3,300 ไม่บวกอะไร ไม่บวกดาบทุกคน ไม่บวกสแตทของดาบ เดี๋ยวมาลองหมวกนี้บ้าง สีเขียว หมวกซานต้าสีเขียวนะทุกคน ลองดูกันว่าจะแรงไหม 3,600 ก็เท่าๆกันกับผ้าคลุมสามอันเมื่อกี้นะ เดี๋ยวมาลองผ้าคลุมหนวดขาวบ้าง เดี๋ยวมาลองดูกันปึ๊บ ไม่เพิ่มอะไรนะทุกคน ไม่เพิ่มสแตทของดาบนะ เดี๋ยวมาลองหมวกอันนี้บ้างว่าจะเพิ่มไหมปึ๊บ ก็ยังไม่เพิ่มนะทุกคน 3,000 เหมือนไม่ได้สวมใส่อะไรนะ ดาบนะทุกคน ถ้าผลปีศาจผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะปึ๊บ เฮ้ย ไม่โดน 3,500 เฮ้ย ผ้าคลุมแรงอยู่นะ สายดาบ 3,500 เดี๋ยวจะมาลองยาวๆเลยทุกคนนี่ผ้าคลุมนี้มาลองดูกันปึ๊บ 3,400 3,400 ทุกคนผ้าคลุมนี้ 3,400 ก็ได้อยู่นะ ขึ้นมา 100 กว่าๆเลย เดี๋ยวมาลองหมวกนี้บ้าง หมวกอะไรวะเนี่ยปึ๊บ 3,300 ไม่บวกอะไร ไม่บวกสแตทของดาบ เดี๋ยวจะมาลองผ้าปิดปากนะทุกคน ผ้าปิดปากนี่ก็น่าจะเหมือนกันนะกับผ้าคลุมสามอันเมื่อกี้นะทุกคน มันมีสีแดงแล้วก็สีเขียวแล้วก็สีดำ นี่เท่าๆกันเลย พี่ก็จะไม่รีวิวนะ รีวิวแค่สีดำสีเดียว สีดำใช่ป่าวะ สีแดงนะทุกคน เป็นสีแดงพูดผิด มันก็เหมือนกันนะทุกคน โอเคนะ นี่เหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็นหมวก มาดูกันว่าจะแรงแค่ไหน ไอเทมชิ้นนี้ก็ไม่รู้ว่าได้จากไหน พี่ก็จำไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวมาลองดูกันปึ๊บ 3,600 ก็แรงอยู่นะ 3,600 กระตุกอะไรวะเนี่ย น่าจะมีโปรอีกแล้วทุกคน เซิร์ฟมีโปรมันก็จะแหลกหน่อยนะ เดี๋ยวจะมาลองของชิ้นนี้ว่าจะแรงไหมทุกคน มาดูกันปึ๊บ มันไม่โดนปึ๊บ อุ้ย 3,800 ทุกคน โคตรแรง อุ้ย แรงอยู่นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นจากการตีแอดมินนะทุกคน ตีบอสแอดมิน เดี๋ยวมาลองไอเทมชิ้นนี้บ้างนะทุกคนว่าจะแรงไหมปึ๊บ 3,600 ก็แรงอยู่นะ 3,600 เท่าๆกันกับผ้าคลุมหรือว่าผ้าปิดปากเมื่อกี้ เดี๋ยวจะมาลองไอเทมต่อไปที่ขาดไม่ได้คือแว่นโดฟาทุกคน เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะแรงขนาดไหน เดี๋ยวมาลองดูกันทุกคนปึ๊บ 3,500 ไม่ค่อยแรงนะ ดาบนะทุกคนสำหรับแว่นโดฟาก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ 3,500 ต่อไปก็จะเป็นผ้าคลุมคาตากุริ ผ้าคลุมเอ้ยไม่ใช่ดิผ้าคลุมนี้ก็น่าจะแรงอยู่นะ นี่ 3,800 เท่าๆกันกับหมวกแอดมินหรือว่าตีบอสแอดมินนะ นี่เท่าๆกันเลย 3,800 หมวกต่อไปก็จะเป็นหมวกอันนี้นะ ID นี้ ID พี่ก็น่าจะขาดแค่ผ้าคลุมหนวดดำนะทุกคน เดี๋ยวจะมาลองกันใช้หมวกนี้ว่าจะเพิ่ม stat ของดาบไหม ปึ๊บ 3,700 ก็ได้อยู่นะ แรงอยู่เกือบเท่าๆกันเลย เกือบเท่า 3,800 เกือบขึ้นมา 3,800 นะทุกคน เดี๋ยวมาลองหมวกนี้อันสุดท้าย อึ๊บ 3,400 โอเคนะ ก็จะประมาณนี้นะ ID นี้ก็น่าจะขาดแค่ผ้าคลุมหนวดดำนะทุกคน นี่ 3,400 โอเคนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ ใครที่แบบว่าชอบไอเทมชิ้นไหนหรือว่า แบบว่าสวมใส่ไอเทมชิ้นไหน แบบว่าเล่นกับผลปีศาจใช้ดาบอะไรนู่นนี่นั่นเล่นไปเคียงคู่กันไปนะ ผ้าคลุมคาตาคุริแล้วก็หมวกแอดมินก็ตอบโจทย์นะ 3,800 หมวกซานต้าก็กับหมวกสีเหลืองๆอันนี้ไม่รู้หมวกอะไรนะ ก็น่าจะเป็น 3,700 นะทุกคน ลองไปปรับใช้กันดูนะว่าชอบชิ้นไหนเล่นสายดาบสายผลอะไรมีผลอะไรต่อการเล่น โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคน